สวัสดีค่ะ วันนี้ครูได้หยิบหนังสือ Express English ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะลูกนะ วันนี้จะเป็นการฝึกสะกดคำศัพท์บทที่สามค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยนะคะ คำศัพท์บทที่สามจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสีนะลูกนะ ก็คือ colors นะคะ ซึ่งวันนี้ครูได้เตรียมมาทั้งหมด สิบสาม คำค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกสะกดกันเลยนะคะ ครูจะออกเสียง สาม ครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่งให้น้องฟังก่อน ครั้งที่สองกับสามให้น้องลองพูดตามครูนะลูกนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ R A D red สีแดง R A D red สีแดง R A D red สีแดง B L U blue สีฟ้า B L U blue สีฟ้า B L U blue สีฟ้า G R E N green สีเขียว G R E N green สีเขียว G R E N green สีเขียว Y E L yellow L O L yellow สีเหลือง Y E L yellow L O L yellow สีเหลือง Y E L yellow L O L yellow สีเหลือง V A N van รถตู้ V A N van รถตู้ V A N van รถตู้ T R E tree ต้นไม้ T R E tree ต้นไม้ T R E tree ต้นไม้ A M um B R A bre L A L umbrella A M um B R A bre L A L umbrella A M um B R A bre L A L umbrella Sh O show แสดง Sh O show แสดง Sh O show แสดง G A N gun ปืน G A N gun ปืน G A N gun ปืน A P app L P apple apple A P app L P apple apple A P app L P apple apple P I T point ชี้ P I T point ชี้ P I T point ชี้ K A P cup ถ้วยแก้ว K A P cup ถ้วยแก้ว K A P cup ถ้วยแก้ว P L E S please ได้โปรดกรุณา P L E S please ได้โปรดกรุณา P L E S please ได้โปรดกรุณา ค่ะ ทั้งหมดก็เป็นคำศัพท์ สิบสาม คำนะคะ ครูจะขอมีแนะนำตรงนี้นะคะลูก คำที่ สิบเอ็ด นะคะ ตัว N ไม่ออกเสียงนะคะ ตัว N ไม่ออกเสียง คำที่ สิบสาม ตัว E ด้านหลังอันนี้นะคะ ด้านหลังตัว S นะคะ ไม่ออกเสียงด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนคำที่ สิบ นะคะ มายืมเสียงซ้ำที่ตัว P อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่ามี สอง พยางค์เนาะ A P app แล้วก็ P L P apple นะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอที่ครูจัดทำขึ้นมานะคะ จะเป็นประโยชน์กับเด็กไทย เพราะว่าครูอยากเห็นเด็กไทยอ่านออกแล้วก็เขียนได้ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ คำศัพท์ต่างๆนะ จะได้มีคำศัพท์เยอะๆ ถ้าเกิดท่านใดเห็นว่าคลิปนี้วิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะ ร่วมกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครู แล้วก็ช่วยกันแบ่งปันความรู้นี้สู่เด็กๆด้วยนะคะ ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยเหลือทุกๆคนได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ